ซ้อมเต้นก่อนค่ะ ฮิ ฮิ
ค้าง
ฮิ
น้ำค้าง น้ำค้าง
เออีเยอีเยอีเยอุเออีเยอีเยอีเยอุเออีเยอีเยอี
ไม่เห็นกูจริงเหรอวะ
เออีเยอีเยอีเย
อีค้างค้างค้าง
โอ๊ย
โหโอ้โหไอ้โน้มึงตี
ต้นต้น
ตีใครอะตีใครอะฮะ
มึงมากับกูนะเนี่ย
เฮ้ยมึงตีใครอะ
มึงมากับกูนะเนี่ย
ถ้าเกิดมึงไม่ได้มึงฮะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เออ
เจ๊ทนได้
ทนได้ไหม
การแสดงเดี๋ยวถ้ามันเอาจริงเมื่อไหร่เดี๋ยวส่งไลน์บอก
เออ โอเค
อีกครั้งทำอะไร
นี่พี่ครับโอ๊ย มึงจะตีกูทำไมมึงตีแต่ตูดกูด้วยนะ มึงเน้นแต่ตูดกูอย่างเดียวเลยเหรอ
โอ้แสดงมึงนี่ เครื่องนงเครื่องในไม่เด็ก
พี่ครับ มาทำไมเนี่ยฮะน่ารำคาญคนกำลังซ้อมร้องเพลงอยู่ไม่เห็นหรือยังไงมาทำไมเนี่ย
คิดถึงไงมาไม่ได้เหรอ
โอ้ นี่พี่ครับมึงเนี่ยนะอยู่บ้านเดียวกันกับน้อง
พูดมึงกับใคร
มึงกับพี่ไง
มึงพูดมึงกับใคร
มึงกับพี่ไงพี่ครับทำไม
กูเป็นพี่มึงพูดมึงกับกูได้ไง
อ้าว แค่พี่ไม่ใช่พ่อกูนี่
อ้าว นี่กูมาหามึงเนี่ยนะไม่มีอะไร เห็นมึงมีความสุขร้องเพลงเต้นรำ
เออ
วันนี้ว่างๆไปหุงข้าวสิ
พูดอะไรนะ
ไปหุงข้าว
พี่ครับนี่ใช้สมองส่วนไหนคิดเนี่ย
เอา
ฮะ ตั้งแต่ พี่ครับ ตั้งแต่ฉันโตมาเนี่ยนะตั้งแต่เล็กจนโตเนี่ยเคยสักครั้งไหมเคยเห็นน้ำค้างเนี่ยมาทำงานบ้านสักครั้งไหมฮะ
ก็เพราะมึงไม่เคยไงวันนี้มึงต้องทำไปหุงข้าวให้กูกินซะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไม่ใช่ธุระ
ใช่
จะบอกให้นะข้าวทั้งหม้อเนี่ย
อืม
หุงให้ได้เหมือนกันแหละแต่สุกแค่เม็ดเดียวนะกินได้ไหมล่ะ
มึงพูดไปได้ไงข้าวทั้งหม้อสุกแค่เม็ดเดียว
อ้าวตีกูทำไมอ่ะ
อะไรอ่ะ กูกล้าตีเขาที่ไหนล่ะกล้าตีเขาที่ไหนล่ะกล้าตีเขาที่ไหนล่ะ
ค้าง ต่อไปเนี่ยมึงจะต้องมีผัวมึงจะต้องมีชีวิตใช้ชีวิตคู่ถ้าเกิดมึงไปเนี่ยแล้วผัวที่ไหนเขาจะเอามึงกูอยากจะรู้จังเลยมึงเนี่ยงานบ้านงานเรือนไม่เป็นกูอยากจะรู้ไอ้ควายไหนจะเอามึงเป็นเมียฮะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันอะ
กูอยากเนี่ยกูจะบอกให้นะเป็นผู้หญิงเนี่ยต้องเป็นกุลสตรีแม่บ้านแม่เรือนต้องทำอาหารเป็นถ้าเกิดมึงทำไม่เป็นอย่างเงี้ยไอ้ควายเนี่ยเขาจะ
ไป ไม่ใช่เรื่องของมึง
อุตส่าห์สอนน้องมึงเนี่ย
เสือก
ขอโทษจ้ะ
นั่งเฉย
เหมือนเครื่องอันนี้เหมือนเครื่อง
เอาไหมล่ะจะหุงให้
เฮ้ย ไม่ต้องหุงข้าวไม่เป็นไปซักผ้าไป
โอ้ยตายจริง พี่ค้าพูดอะไรออกมาเนี่ย ผงซักฟอกเนี่ยนะมันมีกรดมันมีกรดนะถ้าหากว่ามันกัดนิ้วซะเนี่ยเห็นไหมนิ้วเนี่ยนิ้วยังก็ลำเทียนแบบเนี้ย
โอ้โห
ถ้าหากว่าโดนผงซักฟอกกัดเนี่ย
เทียนลำเล็กด้วย
กัด ไหนโด
เดี๋ยวตบ
นกัดยังอะ
เนี่ยยังเลย
กูว่ากัดแล้วนะกัดนิ้วก้อยมึงเป๋ไป
ไอ้ปากดี
ข้าวก็ไม่หุง
ทำไม่ได้
ผ้าก็ไม่ซัก
ไม่
กูถามหน่อยเถอะ วันๆมึงคิดที่จะมีผัวร่ำผัวรวย กูถามมึงจริงๆ ใครวะมันจะโง่เอามึงไปเป็นเมียเนี่ย
ไอ้ควาย ใครไม่จะโง่ ไอ้โง่ ไอ้ควายเอ้ย ควาย โง่ อะไรอะ
ด่าใครเนี่ย
ด่าผัวอีกครั้งในอนาคต ไม่เกี่ยวกับมึงเลยเพื่อน
ก็ถือว่าเป็นเวรกรรมของมันเพราะมันน่ะโง่เองไง
มึงเป็นอะไรเนี่ย มึงบ้าหรือเปล่า
ไม่ใช่มึงก็เป็นอะไร
อ้าว
เป็นอะไร
ด่าผัวอีกครั้งในอนาคตมึงก็เป็นอะไร
วันนี้กูให้มึงทำอะไรก็ไม่ทำใช่ไหม นี่แต่งตัวสะสวย จะไปไหน
มันเต้ตาแกเอาตูดไปเก็บข้างหลังลงก่อนดิไปไม่งั้นมันตีตายเลย
อะไร
กูถามว่าแต่งตัวสะสวยวันนี้มึงจะไปไหน
วันนี้วันอะไร
วันนี้วันอาทิตย์
นี่บ้านมันปฏิทินไหมเนี่ย
มึงรู้จักเทศกาลเขาบ้างไหมฮะ
อ๋อ กินเจใช่ไหม
กินเจบ้านมึงสิ
วันอะไร
วันนี้คือวันฮาโลฮาโลฮาโลวีน
อ๋อ
ฮาโลวีน
วันปล่อยผี
ใช่
มึงเป็นผีไหมล่ะกูจะได้ปล่อยมึง
อุ้ยปากคอล่อร้ายปากคอล่อร้าย
ปากมันดีนะเดี๋ยวนี้นะ
ปากมันดี
ปากมันดีนะ
ปากต่อคำเก่งจังมีตังค์เท่าไหร่มึงอะ <laughs> ฮะปากดีอะอะไรเล่นลิเกติ
เอายังไง
ทำไมอ่ะ
กูจะไปเที่ยวกับเพื่อนกูจะไปเที่ยววันฮาโลวีนวันเนี้ย
มึงก็ไป แต่วันนี้นะ ถ้ามึงไม่ยอมทำงานบ้านก่อน มึงไม่ได้ไปฮาโลวีนแน่
กูไม่ทำไว้กูไม่ทำไว้กูไม่ทำไว้
อ้าว
ถ้ามึงไม่ทำโดนส้นตีนกูนี่ไงคัน